เลือก interior design ยังไง ให้ทำบ้านออกมาเราไม่ผิดหวังทีหลังค่ะ พอได้มาทำบ้านเองถึงรู้ข้อมูลพวกนี้นะทุกคน ซึ่งการออกแบบภายในจะมีอยู่ สอง แบบนะคะแบบแรกเรียกว่าแบบ
แบบ
turnkey หรือว่าแบบ one stop service เขาจะทั้งออกแบบแล้วก็ทำให้เลยค่ะอีกแบบคือให้ทีม
ค่ะ
interior ออกแบบให้ก่อน แล้วค่อยหาผู้รับเหมามาทำตามแบบทีหลัง ซึ่งสำหรับบ้านออมเลือกแบบที่ สอง นะคะ โดย rate การออกแบบส่วนใหญ่เขาก็จะคิดเป็นตารางเมตรนะคะตั้งแต่แบบ
ค่ะ
ห้าร้อย ถึงหลาย ๆ พันเลย ซึ่ง trick การเลือกพี่ๆ interior ก็คือเลือกจาก portfolio ของเขาทุกคน อย่างแรกคือเราต้องรู้ก่อนนะคะว่าเราชอบสไตล์ไหนอยากได้แบบไหน แล้วก็ดู port พี่ๆเขาว่าตรงกับที่เราอยากได้ไหมสำคัญคือต้องคุยกันถูกคอด้วยค่ะ
ไหม เรื่อง budget ก็สำคัญค่ะ
เอาแบบพอประมาณที่เราไหวอย่างที่ต้องคิดถึงเลยคือเรื่องของประสบการณ์
อีก
คนที่อยู่ในวงการมานานจะเป็นงานมากกว่าปัญหาแล้วก็รู้วิธีการแก้ได้ดีกว่าค่ะ
รู้
และกว่าจะหาที่ถูกใจเจอคือไม่ใช่เรื่องง่ายทุกคน ถ้าเจอแล้วคือบอกเลยว่ามีชัยไปกว่าครึ่งและสำหรับบ้านออมตอนนี้ก็ใกล้เสร็จแล้วนะคะ
ถ้า และ
ออกแบบโดยพี่ๆทีม Vibe Studio ทั้งหลังเลยค่ะ งานไวมากถูกใจมาก เป็นการทำบ้านมาตลอด สาม เดือนที่อุ่นใจเพราะมีพี่ๆเขาเลยปัญหาให้ออมตลอดแนะนำออมตลอดกำลังหาทีม
แก้ ที่กำ
interior อยู่ก็แนะนำนะคะนี่ละจ้ะใครมีคำถามคอมเมนต์
นี่